สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับผมสู่การกินไก่ย่างส้มตำนะครับผมวันนี้ไม่ต้องพูดมากเลยกินกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไก่ย่างส้มตำส้มตำนี่ซื้อมานะผมไม่ได้ตำเองเพราะว่า เพิ่งนึกได้แล้วก็ทำเลยอย่าลืม <laughs> ผมคนขี้ลืม เผ็ดจัด ส่วนไก่ย่างเองนะครับผมเพราะว่า มีวัตถุดิบพอดีไงอุ้ยร้อน ร้อน กินไงดีวะเนี่ย ร้อนมือ สุกปะวะ โอเคสุกสุกสุก อู้หนัง ใหญ่ๆ โคตรฉ่ำ นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ พองปาก <coughs> เนื้อผมส้มตำ ร้อนท่านผู้ชมผมเลยใช้ช้อนตัด ชิ้นใหญ่มากเนื้อแน่นมาก อยากกัดมากเลยตอนเนี้ย แต่ร้อนอ่ะอู้ร้อน ไม่ไหว <laughs> ร้อน สุดยอดมากอร่อย ใหญ่ๆน่องดูดิ ส่วนสะโพกนะครับผม ใหญ่ๆเลย ข้าวเหนียวมันติดมืออ่ะ กินแต่ไก่ได้ไหมอร่อยมาก <coughs> หมักเองย่างเองนะครับผู้ชม สุดยอดแห่งความอร่อย ผมทำแบบไม่ให้มันแห้งเกินไปนะครับผม มันเลยมีความชุ่มฉ่ำในเนื้ออยู่ อร่อยจัด ร้อน บุยร้อน เหมือนพวกกินไก่แล้วไม่ชอบให้เหลือเนื้อนะท่านผู้ชม ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนปีกใหญ่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนปีกใหญ่จะเป็นส่วนที่ ติดส่วนน่อง เอ้ยไม่ใช่สิ ส่วนสะโพกถูกแล้ว ปกติสะโพกมันจะเป็นแค่ส่วนนี้ท่านผู้ชม เห็นป่ะ นี่คือส่วนสะโพกนะ ส่วนที่มันยื่นออกมาตรงเนี้ยคือส่วนน่อง ส่วนแถวเนี้ยจะมีความมันสูงนะครับผมก็จะอร่อย เป็นพิเศษ แต่ราคามันก็จะไม่แพงเท่าไหร่นะ เพราะว่า ไม่แพงเท่าไหร่ ก็แบบจะถูกๆหน่อยๆ คนส่วนใหญ่ก็ชอบกินส่วนนี้กัน สะโพกติดน่องนะครับผม แต่ร้านปกติบางร้านนะจะชอบขายแยกเว้ย ถ้าขายแยกเนี่ยมันจะแพงนะครับผม ถ้าซื้อ2อัน ถ้าซื้อแค่สะโพกกับน่องพร้อมกันอย่างเงี้ย จะขายแยกแล้วแพงกว่านะครับผม ถ้าซื้อเป็นแบบนี้จะถูกกว่า คือบางคนไม่กินสะโพกไง บางคนกินน่องอย่างเดียว แต่กระดูกโคตรใหญ่เลย เห็นกระดูกอ่อนใช่ไหมท่านผู้ชมชอบกินไหม กระดูกข้อต่อ ผมก็ชอบจริงๆนะ มันกระดูกอ่อนที่แบบโคตรกรอบ มันจะกระดูกเลยเห็นไหม <laughs> โคตรเพลิน แต่ก็กินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวท้อง <laughs> อิ่ม นี่ก็เผ็ดมากเลยนะจุ่มส้มตำผมซื้อมาผมสั่งแบบเผ็ดไง <coughs> เผ็ดไม่เท่าที่ผมทำก็จริงนะแต่มันก็อยู่ระดับนี้มันก็เผ็ดแล้วอ่ะมันก็พอกินได้อ่ะ อิ่มว่ะ ปกติผมบอกไปผมกินเหลือแบบเนี้ยผมก็เก็บไว้กินช่วงเย็นนะครับผมเพราะว่าผมกิน ช่วงเย็นด้วยไง ทำเยอะไว้ก่อนนะครับผม แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง ทำเยอะๆเอาไว้ เพราะเมื่อกี้เกียจทำมาง่ายๆทำรอบเดียวพอต่อวัน โอเคงั้นก็ part นี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะกดแชร์เพื่อนมาติดตามผมเยอะๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ใช่อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจเป็นการสนับสนุนผมอุ้ยเป็นแผลเหรอเนี่ย ช่างมันเถอะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย